เกิดมาเป็นคนผู้ให้บ่มีไผมาสนใจตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่บ่มีผู้ใดมาจีบเลยเป็นคนธรรมดาพ่อแม่เฮ็ดนาเด้ออายเอ่ยสิว่าสิแต่ว่าน้องที่สิพาอายนั้นไปไหวพ่อกับอีแม่ จะสิเฮ็ดจังใดจังสิได้เจ้ามาควงแขนแนมเบิ่งหน้าเจ้าของปานว่าพักสมแฟนจะผู้บ่าวทางใดเพื่อสิเอาไปเป็นแฟนคือว่าอุกคือว่าอ่างคือว่าสั่งแต่น้องจะของเป็นหยังคือผู้หาย หน้าตาจังสีมีแฟนละไปมีคนรู้ใจแล้วหรือยังบ่ได้มาหลงแล้วมาตัวให้อายสั่งดอกนะ จากคนนี้ยังมาเป็นตา น้องเป็นตาว่ายอมอยู่ให้แค่เดียว น้องคนนี้สิยอมทุ่มเทก็สิยอมไปใส่เองคันได้เจ้ามาเป็นแฟน สิมีบุญในสูนที่อยู่บ่น้อง หน้าบ่งามแพ้ผู้ให้ แค่อยากให้อายนั้นเข้าใจหันมาแนมน้องก็ได้จากน้อยก็ยังดี สิมีบุญในสูนที่อยู่บ่น้อง อย่าไปพี่น้องเอ้ย อ้อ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  ด้านล่างด้านล่างสายไว้ เฮ้ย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 
ครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับวันนี้เราก็มารีวิวนะครับอันนี้เป็นเซตเครื่องปรุงนะฮะอันนี้ก็ อีกชุดหนึ่งนะครับที่เราได้จัดแล้วก็จะจัดส่งนะครับวันนี้นะครับก็ชุดนี้ก็ สเปคไปขับสี่คูณสี่ก็จะเป็นอ่าเบสสิบห้าแล้วกันนะครับเบสสิบห้า สี่คูณสี่แล้วก็ กลางสิบสองแล้วครับสี่ดอกเบสสิบห้า สี่ใบนะครับก็ เราก็จัด power ไปประมาณนี้นะครับ เอฟ เอ็กซ์ หกร้อยนะครับขับเสียงกลางข้างละสองดอกกลางแหลมข้างละสองนะครับแล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ พันครับดอกสิบห้าข้างละสองดอกนะครับก็ในงบที่ลูกค้าจัดมาแบบนี้เราก็จัดให้ได้หรือว่าต้องการใกล้เคียงหรือต้องการอะไรเราก็สามารถจัดได้ทุกงบทุกเซตนะฮะอย่างเซตนี้ก็ไปพัทลุงนะ ก็เดี๋ยวพี่เขาโอนตังมาแล้วนะครับก็เซตนี้นะครับก็ทั้งหมดที่เห็นอยู่ที่เปิดนี่พร้อม rack นะพร้อมสายสัญญาณต่อนะครับเซตนี้ สองหมื่นสี่พัน นะฮะในสเปคอ่าขับสี่คูณสี่นะครับก็จะเปลี่ยนแปลง power จะเปลี่ยนคอร์สเปลี่ยน อี คิว อะไรเงี้ยเราต้องมาคุยรายละเอียดกันนะครับเพราะว่าอ่าบางคนก็ไม่ อ่าอยากจะได้ไมค์ลอยเพิ่มอันนี้ยังไม่ได้ใส่ไมค์ลอยนะพอดีพี่เขามีไมค์ลอยอยู่แล้วก็หมายถึงว่าเดี๋ยวไมค์ลอยก็ถ้าใครจะเอาก็อีก สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ชุดนี้ สองพัน อ่า สองหมื่นสี่พัน นะครับประกอบอะไรไปด้วยนะครับประกอบไปด้วยอะไรนะครับประกอบอะไรไปด้วยก็จะเป็นเครื่องปรุงนะครับจะทุกอย่างจะเป็น STOM Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะปลั๊กไฟ pre นะครับ Cross นะครับ อี คิว แล้วก็ Power นะครับ STOM Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ สินค้าดูแลรับประกันให้อ่าดูแลให้ตลอดชีพนะครับ ก็ดูแลกันให้ตลอดแล้วกัน เพราะว่าเราแบรนด์เราผลิตเองนะครับ ถ้าสินค้ามีเสียหายลูกค้าจะไปซ่อมที่ไหนนะครับ จะไม่มาซ่อมที่เรานะครับ ก็ชุดนี้ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ช่องทาง YouTube นะครับ แล้วก็ เพจ Facebook ก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับ อยู่ปากทางเข้าวัดวังตะกูนะครับ ก่อนถึงมหาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับถ้ามาร้านจุ๊บอินเตอร์ที่นครปฐมก็คือ มหาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ ก็ เบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับ add ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ นะครับ หรือบันทึกเบอร์ก็ขึ้นไลน์นะครับ หรือจะโทรก็เบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์เดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับว่า สองหมื่นสี่พัน พี่ได้อะไรไปบ้างนะครับ ได้ปลั๊กไฟหนึ่งตัวนะครับ STOM Sound System นะ เอส ที แปด นะฮะ ก็ด้านหลังจะมีปลั๊กทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ด้านหน้ามี หนึ่ง ตัว แล้วก็ charger ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีเบเกอร์ เบเกอร์ สามสิบสอง แอมป์หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ pre บลูทูธนะฮะ ยู เอส บี นะครับ pre คาราโอเกะนะบลูทูธ ยู เอส บี นะครับ มี Echo นะครับ ใช้ไมค์ได้ สอง ตัวนะครับ อันนี้บลูทูธนะฮะ วิธีที่ใช้ใช้บลูทูธนะครับ ก็กดกดกดตรงโหมดจนกว่ามันจะกระพริบนะ พอกระพริบก็มันจะขึ้นคำว่าบลูทูธเราก็ไปเชื่อมต่อนะครับ แต่อย่างของผมนี่มันเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ พอเล่นบลูทูธก็กดตัวนี้นะฮะ กดกดตัวนี้นะฮะ ถ้าจะเล่นเสียบซีดีเสียบอะไรด้านหลังก็ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าจะเล่นบลูทูธนะครับ เล่นแฟลชไดรฟ์นะครับ นี่ครับแฟลชไดรฟ์ได้ เอฟ เอ็ม มีนะครับ มีรีโมทให้นะครับ ตัวนี้ก็กดไปนี่ฮะ นะฮะ กดมาก็มาแล้ว แล้วก็ cross สามทางนะครับ แต่ตอนนี้เราเล่น สอง ทางนะ STOM Sound System ไม่ได้ทำ cross สองทางแบบนี้มานะครับทำสามทางมาเลยนะครับ สอง สาม สี่ เอ็กซ์ แอล นะครับทำสองทางสามทางในราคา สองพันสองร้อย เท่ากันมาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ cross อ่ะแล้วก็ อี คิว สไลด์สั้นนะครับ สอง สาม หนึ่ง นะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ power เอฟ เอ็กซ์ หกร้อย นะครับ แล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งพัน นะ หกร้อย ขับกลางนะครับ สี่ใบ เอฟ เอ็กซ์ ขับเบส สี่ใบนะครับ ก็ rack compact อีกหนึ่งใบนะฮะ rack compact ก็นี่เลยนะครับ rack อลูมิเนียมนะครับ rack ไม้หุ้มอลูมิเนียมนะครับ ก็ ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงงานคุณภาพของ compact นะฮะ นี่ครับ compact ตัวนี้ลึก สิบ ยู อ่ะ สิบ ยู ลึก สิบเก้า นะครับ ตัวนี้ใบละ สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็ปลั๊กไฟตัวนี้ยังอยู่ในโปรนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ pre ตัวนี้ก็ สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ cross ตัวนี้ก็ สองพันสองร้อย นะครับ แล้วก็อ่า อี คิว ตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ power นะครับ สี่พันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ power ตัวนี้ หกพันเก้าร้อย นะครับ พี่ๆลองบวกดูนะครับ มันเกินนะฮะ เดี๋ยวผมจะบวกให้ดูนะครับว่าว่าราคาจริงๆ แล้วมันเท่าไหร่นะครับ โดยที่ยังไม่ได้รวมสายนะครับ อันนี้ครับ ผมบวกสำเร็จหมดแล้วนะครับ สองหมื่นสี่พัน ห้าร้อย ยังไม่รวมสายนะครับ ที่ผมจะให้ไปอีก แปดเก้า เส้นนะครับ สายก็ประมาณพันหนึ่งนะฮะ สายนะตีไป แปดร้อย นะครับ นี่ครับ ถ้าพี่ซื้อแยกนะครับ พี่ก็จะได้ในราคา สองหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่นี่เราจัดโปรนะครับ เหลือ สองหมื่นสี่พัน นะฮะ ก็สนใจก็รายละเอียดอยู่ด้านบนนะครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า อ่าลูกค้าโอนมาจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไม่ได้มโนว่าเอ้ยลูกค้าเอาแล้วอย่างนี้นะครับนี่ครับพี่เอกพงศ์ครับก็นี่ครับโอนมาเรียบร้อยนะครับ สองหมื่นสี่พัน นะครับก็ดูกันมาว่าชุดนี้ชุดนี้แบบนี้แบบนี้เพิ่มนี่เติมนู่นนะครับก็โอนมาเรียบร้อย สองหมื่นสี่พัน นะครับก็เดี๋ยวปิดรายชื่อลูกค้านะครับไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวได้ได้รับของแน่นอนนะครับก็ใครซื้อร้านนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วนะครับก็จัดเซตแบบนี้ต้องโอนนะครับผมใครอยากดูของก็มัดจำก่อนครับแล้วจะมีอีกเซตหนึ่งของพี่เขานะครับ พอดี power ยังไม่เสร็จก็เลยยังไม่ได้จัดนะครับก็ประมาณนี้ครับกับ ชุดนี้นะครับ สี่คูณสี่ถ้าใครจะอ่ามีงบให้ สองพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นห้าพัน ก็จะได้ เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย ใบนะครับก็จะขับ อิ่มกว่านี้นะครับส่วนใครที่มีงบเท่านี้ก็เล่นได้เท่านี้ครับตัวนี้ก็ฟังในบ้านนอกบ้านข้างบ้านได้สบายๆครับกับชุดนี้ครับ STOM Sound System นะครับทั้งชุดนะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับเป็นแบรนด์ทางร้านของเราเองเลยนะครับก็ไปฟังเสียงกันนะครับกับ เครื่องปรุงชุดนี้ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม
คงไม่มีอะไรเหมาะสมเหมือนกับเราถ้าคนอารมณ์สมมาคู่กันสมมาคู่ฉันคู่คนเลวถือว่าไม่ว่าเราสองคนคู่กัน เออ เออ เปรียบเธอเป็นผีตายโหงฉันเป็นนางโรงไม้ยางเป็นตานำพาเขาข้างให้เอายางผมกับพี่เนาพี่เนามันอาลงผู้เอาลงต่อผู้กับเพลงเลยไม่ใช่ยายานาดีเธอก็เปรตฉันกันเลวเปรียบเธอเป็นผีตายโหงฉันก็เป็นนางโรงไม้ยางเป็นตานำพาเขาข้างให้ลงยางผม
ปล่อย ไอเนี้ยมันไม่ตอนแรกว่าเก็บ เราไม่ได้เปิด horn นะเราจะเปิดนี่นะครับก็ มันจะเป็นเบสสองใบนะครับเป็นผีนะครับสิบห้านิ้วสองใบนะครับก็เราจะเปิดอันนี้เป็นตู้ test ที่ร้านเรานะครับลูกค้าก็ซื้อไปได้นะครับไม่ได้ว่าอะไรก็จะเป็นตู้สี่ใบนะครับเสียงกะเสียงเบสนะครับดูด้านล่างด้วยนะครับก็เปิดนะครับ เอฟ เอ็กซ์ ก็เปิดสี่ใบเลยนะครับพันนะครับแล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ หกร้อยก็ขับเสียงกลางข้างละสองดอกเห็นไหมครับมันมีสองดอก horn ไม่ได้เปิดนะครับส่วนใหญ่ horn จะเอาไว้แค่รองคอร์สนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ
คนยังไม่เมาส่งเสียงดังๆหน่อยเว้ย คอย บ่เกี่ยวเด้อ บ่เคยถือผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาสอนกลับมาเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับ เอ้า แกออกมาท้องเกือบได้นอนรักเรา ออกมาทิพเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวตับใจคอยก็ไว้โตทันตั้งแต่ว่าที่เมาก็
เราเพียวเพียวละเรียบถึงใจเดียวคอยกระเสียวสั้นละแต่มันมาเป็นแต่สังละแท้
ก็ตู้นะครับสิบห้านิ้วเราก็มีทั้งเทอร์โบ วี วี นะครับออเดอร์นะครับเลนที่ตู้เสียงกลางนะครับเสียงแหลมนะฮะ เสียงกลางมีสิบสอง สิบห้านะครับแล้วก็ตู้สิบแปดเทอร์โบนะครับแล้วก็ตู้แขวนเราก็มีนะคอลัมน์เราก็มีนะ ก็ประมาณนี้นะครับใครชอบแบบไหนก็สามารถจัดได้ทุกงบทุกทุกราคานะครับสำหรับท่านที่ต้องการเครื่องเสียงนะครับ
คอย บ่เกี่ยวเดือบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีได้ออกมาทอนกันมาเมาเสมอนอกบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับ แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนรักเรา ออกมาจิบเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวมายิ้มให้ผู้บ่าวตั้งในคอยก็ไว้โต้ทันเอ้าตั้งใจว่าที่เมากระโดดเหล้าเพียวเพียวละเกือบอีกใส่เดียวคอยก็เสียวสั้นหลังแต่แม่นมาเป็นตาสังละแท้นอนนะอยากให้เจ้าเจ้าสา เอ้าแค่ออกมานอนเกือบได้นอนรักเขา ออกมาจิบเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวมายิ้มให้ผู้บ่าวตั้งได้คอยก็ไว้โต้ทันตั้งแต่ว่าสิเมากระโดดเหล้าเพียวเพียวเกือบถึงใส่เดียวคอยก็เสียวสั้นหลังแต่มันมาเป็นตาสังละแท้นอนนะอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปให้กับคนอื่น
ก็พลาสติกเราไม่ได้แกะออกนะครับสำหรับ แร็คคอมแพค นะฮะ แร็คคอมแพค อ่าหูหูยกนะครับ มุมอะไรเรียบร้อยฝาปิดเรียบร้อยนะครับนี่นะครับแต่ว่าเราจะแพ็คให้ลูกค้าเลยนะครับอันนี้ส่งไปใต้นะครับไปพัทลุงนะฮะพี่เอกพงศ์นะฮะก็ยังไงก็ฝากชุดนี้ไว้ดูแลด้วยละกันนะครับพี่ชุดนี้เขาต่อมาจากชุด หมื่นสองพัน นะครับจำได้ไหมครับมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่ผมรายละอ่าบอกรายละเอียดนะครับพวกนี้ไปแล้วเป็น power เอฟ เอ็กซ์ สามพันเก้าร้อย นะครับความจริงผมบอกราคาผิดนะฮะราคามันหมื่น เกือบหมื่นหกนะครับผมบอกไปหมื่นสองพันความจริงมันราคามันบอกผิดนะฮะในคลิปนะฮะแต่ต้องขอประทานอภัยพี่ๆหลายๆคนด้วยนะเพราะว่าผมคิดราคาไป power ตัวเดียวนะครับแต่ผมไปบอกว่า หมื่นสองพัน ได้ทั้งหมดนะฮะความจริง power มันอีกตัวยังไม่ได้คิดราคาอีก สามพันเก้าร้อย นะมันจะเป็น หมื่นห้าพันเก้าร้อย รวมสายนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยใครดูคลิปนี้ก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับส่วนพี่นี่เขาเพิ่มนะครับเปลี่ยนแปลง power เปลี่ยนอะไรก็ก็ว่ากันไปนะครับก็ตามตามงบนะครับที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมกันเข้าไปนะครับก็สำหรับคลิปนั้นที่ลงไป หมื่นสองพัน ก็ขอประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันลงผิดนะฮะลงเพราะว่าเพราะว่าในราคา หมื่นสองพัน น่ะมันมันจะได้แค่ power เอฟ เอ็กซ์ I เค เอ็กซ์ พันแค่ตัวเดียวนะครับแต่คลิปนั้นก็ต้องขอประทานอภัยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับจัดให้ได้ก็จัดอย่างพี่เนี่ยเขาก็ต่อยอดมาจากคลิปนั้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราถือว่าให้ลูกค้าไปไหนๆก็ให้แล้วก็ให้ทุกคนนะครับวันนี้ก็ฟังเพลงครับกับชุด เครื่องปรุงนะครับ สองหมื่นสี่พัน นะครับส่วนใครจะเอาตู้ด้วยก็จะเอากี่ใบ สี่คูณสี่ สองคูณสองก็ลองโทรมาคุยนะครับสี่คูณสี่นะครับถ้าเอาเป็นตู้เทอร์โบตู้ผีแบบนี้ก็ ตู้ก็อีก สองหมื่น กว่าบาทนะครับสี่คูณสี่นะครับของสิบห้านิ้วนะครับก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับนี่นะครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด สองนะครับห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับเพจ Facebook นะครับติดตามได้เลยนะครับทาง Facebook ก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับทาง YouTube ก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์ไม่รู้จะพิมพ์ที่ไหนพิมพ์ใน Google นะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมขึ้นแน่นอนนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์นะครับวันนี้ ให้ฟังเพลงอีกสักพักหนึ่งอาจจะไม่มีอะไรรีวิวมากนะครับประมาณนี้สินค้าใหม่ทุกชิ้นนะครับพร้อมสายนะครับ สองหมื่นสี่พัน
นางเอ้ยเคยเป็นคนใช้ให้มาถึงจะเสียและเมื่อได้พบรักเป็นคนผู้ให้สุดใจก็ใจอ่อนโยนหัวใจน้องเปิดบางอยากได้เจ้าเป็นของเจ้าเปิดหัวใจผู้ทรงสิขอทางเลยแต่งงานเป็นเพลงให้มันบรรเลงกับเพลงโดยยินดีบอกถึงใจพี่มีความให้คนนี้พี่พร้อมจะเคียงข้างไม่เป็นราชการหรอกขอพี่ไม่มีวันหยุดผู้จะเจ็บคนดีไม่เคยจะประตูอีกที ฝากเพลงนี้ลงช้อยต่อยหน้าคอยใจบางบางของน้องคงโตเปิดรับอายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหมเป็นอายได้บ่สิดูแลบ่ให้ลมขาดอย่างเพียงแค่นางสั่งมาอายสิหามาให้พอ ให้พอใจเจ้า ฝากคำหายลอยลมลงไปพร้อมกับความห่วงใยจากใครคนหนึ่งส่งไปถึงหากเพลงนี้ดังขอให้เจ้าจงฟังตั้งใจเดินลาว่าทุกคำที่เขียนมาจากความรู้สึกก็สารภาพให้เธอได้รู้ว่าใจดวงนี้มันมีแต่อยู่ แน่ เด้อน้องนางเอ๋ย โยกเบาๆกับพวกเราไทยรถแห่ในช่วงนี้นะจ๊ะ รู้ยังแดนละลก
ก็นี่นะครับ pre ของเราก็จะมีนี่นะครับรีโมทไปให้ด้วยนะครับสำหรับไว้เลื่อนเพลงเปลี่ยนเพลงนะครับนี่นะครับมีโหมดมีอะไรนะครับ ก็ pre เราก็มีมีบลูทูธ ยู เอส บี แล้วก็มีรีโมทให้เรียบร้อยนะครับก็ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะลาเพียงเท่านี้นะครับกับ ชุดเครื่องปรุง STOM Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับราคา สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับได้พร้อมๆจบๆสวยๆแบบนี้นะครับยกไปตั้งนะครับ ปิดฝานะครับนู่นฝามันฮะ ฝามีหน้ามีหลังนะครับ ปิดสนิทเรียบร้อยนะครับ แร็คคอมแพคเราก็มีร่องกันน้ำเรียบร้อยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกันกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับ ฟังอีกหนึ่งเพลงแล้วกัน
บอดีคือยุคกาบาบูดา กาบาบูดาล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 า Aku suka body goyang mama muda, mama muda, la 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 la.
One, two, three, let's go.
ชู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 โยกหัวโยกหัวโยกหัวชูเฮ้เฮ้เฮ้
ไปไปไป
Aku suka body goyang mama muda, mama muda, la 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 la. Aku suka body goyang mama muda, mama muda, la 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 la. ชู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 โยกหัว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 เฮ้เฮ้เฮ้ Let's go. สายย่อสายย่อส่งเสียง
ก็เป่าด้วยกันแล้วครับ ใครจะสนใจนะครับ จัดชุดจัดเซตอะไรก็เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ ได้ทุกงบประมาณนะครับ มีงบเท่าไหร่อยากได้ประมาณไหนนะครับ อย่างประมาณนี้ก็ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ เพิ่มเติมอะไรก็บวกลบขึ้นไปนะครับ อยากได้ mix นะครับไม่เอา pre นะครับ เปลี่ยน pre เป็นไมค์อยากได้ mix ก็เพิ่มได้นะครับเดี๋ยวก็ต้องลองโทรมาสอบถามกันนะว่าชุด สองหมื่นสี่พัน นะครับ ผมอยากได้ mix นะครับผมไม่เอา pre นะครับเปลี่ยน pre เป็นไมค์ได้ไหมแล้วก็เพิ่ม mix อย่างเงี้ยครับมันก็เพิ่มอีก ห้าหกพัน บาทอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้ทุกงบทุกสไตล์ power ก็ลองเข้าไปดูในช่องทาง YouTube ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับเรารีวิวทั้ง เอฟ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ เอส ที นะครับนะครับมีหลายรุ่นหลายหน้าให้เลือกนะครับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
โยกหัวโยกหัว ชูชูชู อ้อ
ถ้าคนนั้นเขาไม่แคร์แต่พี่ดอกแคร์
โอ้โห
เฮ้ย
ถ้าลงโคมไทย
เฮ้ย